สวัสดีครับวันนี้มาเที่ยววังน้ำเขียวครับวัยรุ่นสายซิ่ง มาดูแพะร้องกันหน่อย เป็นยังไง กำลังกินเลยครับวัยรุ่น พาคนนายมาเที่ยวครับ ชิวๆวัยรุ่นวันหยุด วันหยุดของวันหยุดวันครับวันนี้วันหยุดของสายซิ่งสอนอ ได้ยินเสียงร้องไหมครับทางแบบ เห็นหน้าไหมครับหน้าหน้าแบะ งงอยู่งงอยู่อะไรครับนี่อ่ะ มาที่ฟาร์มครับอยู่วังน้ำเขียวครับ บรรยากาศดีครับสวยสวย กำลังกินกำลังกินอร่อยนะครับ สนุกสนานเลยครับ หมูป่ากินหมูป่า หมูป่ากินอาหาร แซ่บแซ่บกำลังแซ่บ แกะกำลังกินอาหารครับกำลังอร่อย มาคนนายคนนายเหรอ กำลังเดินหาคนนายหน่อย <laughs> กำลังแซ่บเขากำลังแซ่บจุกำลังอร่อย กำลังจวด ดูหน้ามัน ดูหน้ามันเออ ดูหน้าแพะมัน กำลังอร่อยอร่อยครับ ดูดูตัวใหญ่ วันนี้มาเที่ยวนะครับ ชิวๆ วังน้ำเขียวซิ่ง ดูหน้ามันมันหิวนมมันหิวนม บรรยากาศดีเลยครับ พี่น้องสายสายซิ่ง วิวสวย อากาศดีดีครับ ดูตัวน้อยดูตัวน้อย ดูหน้ามัน ดูหน้ามันดูหน้า หน้าแผล หน้าแบะ โอเคครับเดี๋ยวลงให้ดูใหม่ครับ พี่น้องสายซิ่ง